เรามาดูชาวบ้านเขาไถนานะครับ แล้วก็มีนก ปากห่างนะครับ ซึ่ง มารอหากินหอยกินแมลงเต็มเลยนะครับนี่ครับ ชาวบ้านก็ไถนานะครับ เตรียมที่จะหว่านข้าวนะครับ ดูนกปากห่างนะครับ มารอแล้วนะครับ นี่ครับเยอะเลยนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ไถนาละครับ นี่ครับนกปากห่างก็มารอ กินหอยแล้วนะครับ ฝูงใหญ่ทีเดียวครับ นี่ครับเมื่อรถไถนาวิ่งมามันก็จะบินขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้เยอะมากๆครับนี่ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับมาดูกันนะครับ ซึ่งเยอะจริงๆครับนกปากห่าง นี่ครับเมื่อรถไถนาวิ่งมานะครับ มันก็จะบินขึ้นนะครับ โอ้เยอะมากๆครับมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ดูครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ วันนี้พามาดูฝูงนกปากห่างนะครับ ในทุ่งนา ชาวบ้านไถนานะครับ มันก็ มาหาอะไรกินล่ะครับนอนบินไปหมดแล้วครับ ทางด้านโน้นก็ยังมีอยู่นะครับโน้นครับ ฝูงใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีอยู่บริเวณนี้ที่ไม่กลัวนะครับ ไม่บินหนีนี่ สองตัวอยู่ตรงนี้ ครับบินขึ้นแล้ว ทางด้านโน้นนี่เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับทางด้านโน้นนะครับนี่ครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของท้องทุ่งนานะครับ บริเวณของอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ